ความตั้งใจของบอสตอนแรกชื่อเรื่องจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง อืม ตั้งแต่ตอน
บอกได้ไหมอะว่าจะเป็นชื่ออะไรอ่ะ
ตั้งแต่ตอนเขียนบทแล้วรู้สึกว่าโอ้โห ชื่อมันคือคำนี้มากแต่ว่าพอบทมันเสร็จแล้วแล้วก็พี่ๆอะไรช่วยๆกันตบกันแล้วก็จริงๆแปลรักฉันก็ work กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าชื่อแรกที่บอสตั้งใจคือชื่อเรื่องว่า ตลก <laughs> ชื่อ ภูเก็ตคลั่งรักอืม
โอ้
ภูเก็ตคลั่งรักเหรอ
โห
มานี่แบบว่า
โอ้ โห
มานี่ reference มาเป็นแบบว่าหว่องกาวายไปเลยนะภูเก็ตคลั่งรักเลยเลยนะ
อืม อืม
สูงๆอ่ะ ภูเก็ตคลั่งรัก
เออ
อืม
มาเป็นมาเป็นคลื่นเลยนะอย่างนั้นนะ
เออ
สึนามิม
โถมเลยนะ
เออ สึนามิสึนามิอืม
า อืมสึนามิลงภูเก็ต
เอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณบอสความภูเก็ตครั้งแรกมันดูไม่เป็นคุณบอสเท่าไหร่เลยอะ
เออ
คือเหมือน อ่ะพูดแล้วก็ spoil อีกแล้วเออเดี๋ยวค่อยพูด เพราะว่าแบบตัวละครมันจะไปถึงจุดที่แบบมันมีความรู้สึกซับซ้อนอะไรที่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
ตัวน้องก้อย
โอเค
โอเค
ก้อยเอ่อก้อยที่เป็นทีมเขียนบทของบอสนะก้อยยอกอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็แบบโหยชอบชื่อนี้มากเขาแบบมันแทนหนังเรื่องนี้ได้ดีมากภูเก็ตคลั่งรักนี้แต่พอพี่
<laughs>
เนี่ยรูปแบบ ฮะจะเอาชื่อนี้จริงเหรอ เดี๋ยวนะเอาจริงเหรออะไรเงี้ยก็ค่อยๆคิดแล้วเออแปลรักดีกว่าอะไรเงี้ย
เออแปลรักแล้วมันดีกว่าจริงๆครับ <laughs> ไม่ได้ว่าคูเปไม่ได้ว่าภูเก็ตคลั่งรักไม่ดีนะแต่พี่จะดูแล้วแบบว่าเออดูแล้วมันไม่ใช่แบบเออบิวกิ้นกับโอ้โอ๋วหรือเปล่าเออบิวกิ้นกับพีพีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออดูคลั่งรักแล้วแบบ
อืม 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 อ๋อ มี มีความโดดเด่นเลิศพล่าน
เยอะ
เออ